เดี๋ยวนะครับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่าง นะครับของ กฎของการคูณนะครับให้ แน่ชัดและดูข้อแตกต่างที่ชัดเจนขึ้นโอเคไหมครับ เดี๋ยวพี่จะมีสมการให้นะครับก็คือ 4 นะครับ คูณด้วย 5 คูณด้วย 2สมการนี้เราสามารถที่จะเขียนในลักษณะใดได้บ้าง หรือเขียนที่ เราจะมีวิธีใดได้บ้างที่สามารถแก้สมการและผลลัพธ์เนี่ยมีค่าเท่ากันโอเคไหมครับเดี๋ยวพี่ลองเขียนสมการนี้ดูนะครับ4 คูณด้วย5นะครับพี่ให้วงเล็บมาให้วงเล็บใน4คูณด้วย5คูณด้วย2โอเคไหมครับ ถ้าในวงเล็บเนี่ย ในวงเล็บเราต้องมีถ้ามีวงเล็บเนี่ยเราต้องคูณในวงเล็บก่อนถูกต้องไหมครับ4คูณ5เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ20 20ทีนี้เรามาคูณด้วย2ก็ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่20คูณ2เป็น40ทีนี้ พี่จะลอง เปลี่ยนวงเล็บดูบ้าง ว่าเราจะคูณเริ่มจากการคูณอะไรก่อนโอเคไหม พี่จะลองดูเป็น5คูณด้วย2ให้วงเล็บมาหน่อย คูณด้วย4ดูสิตัวเลขมันเหมือนกันถูกต้องไหมครับมี5มี5มี4มี4มี2และมี2แต่วงเล็บเราแตกต่างกันถูกต้องไหมครับ ทีนี้ มาดูกัน5คูณ2ได้เท่าไหร่5คูณ2ได้10ทีนี้คูณด้วย4ก็กลายเป็นเท่าไหร่ก็ผลลัพธ์ก็กลายเป็น40เช่นเดียวกัน ถูกต้องไหมเป็น40เดี๋ยวพี่ลอง สลับตำแหน่งกันดูบ้างสลับตำแหน่งดูว่า ผลลัพธ์เนี่ยจะออกมาเหมือนเดิมหรือเปล่าเหมือนกันหรือเปล่า สมการนี้ครับ ก็คือ2คูณด้วย4คูณด้วย5ทีนี้เรามาดูผลลัพธ์กันดูว่า เท่ากันหรือเปล่า ในวงเล็บก็คือ2คูณ4ได้8มาคูณกับ5อีกทีนึง8 5เท่ากับ40เท่ากับ40เช่นเดียวกัน ดังนั้น สมการนี้เราสามารถที่จะ เขียน สมการ ได้ดังนี้ถูกต้องไหม4คูณ5คูณ2ย่อมเท่ากับ วงเล็บ4คูณ5คูณด้วย2จะเท่ากับ 5 คูณด้วย 2 วงเล็บ คูณด้วย 4 จะเท่ากับ 2 คูณด้วย 4 คูณด้วย 5 ทั้งหมดนี้ย่อมเท่ากับ 40 ถูกต้องไหมครับ ทีนี้หลักการคูณหรือกฎการคูณเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเป็นการคูณทั้งสมการ เราสามารถที่จะเลือกตำแหน่งการคูณตำแหน่งไหนก่อนก็ได้ จับคู่ไหนก่อนก็ได้ ถูกต้องไหมครับ เพื่อความง่ายขึ้นของการคูณของเรา ถูกต้องไหมครับ อันไหนที่เราคิดว่าจับคู่แล้วง่าย เราควรเลือกคู่นั้นทำก่อนก็ได้ครับ หรือเราจะเริ่มจากซ้ายไปขวาก็ได้เช่นเดียวกันครับ